สำหรับใครที่เล็งคันนี้อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาลดราคาให้ถูกไปกว่าเดิมอีกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องเป้รถสวยนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำรถ2คันอีกแล้วนะครับ ราคาถูกๆเลยแสนต้นๆก็มีนะครับวันนี้สำหรับคนที่เปิดคลิปมาทีไรแล้วซื้อไม่เคยทันนะครับผมแนะนำให้กดกระดิ่งนะแล้วกดทั้งหมดนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะได้ขึ้นเตือนที่มือถือของคุณนะครับและสำหรับคนที่อยากดูจอใหญ่ๆนะครับชัดๆนะครับให้เปิดดูในคอมหรือแท็บเล็ตนะครับความละเอียดเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันชัดมากเลยนะครับสามารถเห็นทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกกันก่อนเลยนะครับ สวยปิ๊งเลยคันนี้เป็น D-Max นะครับ ปี 06 นะ ตัวนี้เป็นเครื่องคอมมาเร็วแล้วด้วยนะครับ ดูรอบคันก่อนขอดู ท้ายเป็นไง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะ เห็นไหมครับ หมุดอยู่ครบนะครับหมุด2ตัวนี้ ไล่ไปเลยครับใครดูไม่ทันให้กด หยุดนะครับที่วิดีโอนะครับ ครบสวยงามกระบะเป็นไงสวย เดี๋ยวมาดูรอบคันต่อครับ ดูนะครับ มองรอบคันเลย เคาะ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 ครับบางๆ ไม่มีโป๊หนาครับคันนี้ ข้างหน้า สวยครับเดี๋ยวมาดูหลังคาก่อนนะครับ หลังคาเป็นไงบ้าง ตะเข็บหลังคาเห็นไหมครับ ไม่มีผุนะน้ำไม่เข้านะครับไม่ต้องห่วง หลังคาบาง มาดูรอยอาร์คฝั่งคนขับนะครับ ปึ๊บ โอ้โหเห็นนะครับรอยอาร์คครบ รอยอาร์คคือเม็ดพวกนี้นะครับ มาดูรอยอาร์คฝั่งคนนั่งนะครับ ดูไล่ไปเลยครับรอยอาร์คพวกนี้เวลารถมันโดนมาเนี่ยเขาจะโป๊ทับนะครับ จะไม่มีนะครับเม็ดพวกนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีโดนนะครับสวย เดี๋ยวเรามาดูภายใน D-Max คันนี้กันนะครับเป็นไงบ้าง คอนโซลสวยครับ ได้เดิมนะคันนี้ผมว่า เบาะเบยไหมครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานเลยคอนโซลกลาง ไม่มีแตกหักนะครับเบาะไม่มีขาด สวยงามพรมด้านล่างสะอาดนะครับ หลังคาเป็นไงหลังคาก็สะอาดนะครับแถมยันด้วย <laughs> เดี๋ยวดูข้างหลังนะ มาดูแคปหลังนะครับ แคปหลังสวยนะครับไม่มีขาดหรือแตกหักนะครับ รถสวยเลยคันนี้ได้เดิมครับ แผงประตู โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะครับว่าเป็นไงการดูเครื่องยนต์เนี่ยไหนๆเราเปิดมาแล้วเราก็ดูโครงสร้างมันด้วยนะครับว่ามันชนมาหรือเปล่า รถคันนี้นะครับ เป็นรถ เครื่อง 2.5 นะครับ common rail นะครับเป็น common rail แล้วนะประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คานหน้ากันหน่อย คานหน้าเป็นไงบ้างหมดสีดำนะครับคานหน้า เพจสวยนะเห็นไหมครับเพจเดิมไม่มีแกะนะครับถ้ามีหลุดมีแกะในตัวนี้แปลว่าโดนมานะครับ <coughs> คานหน้าเดิมเหมือนเดิมครับเป็นรอยๆอย่างนี้แหละดีครับ มันถูกเสียดสีทุกวันโดยตัวนี้ครับ ถือว่าสีเดิมครับ รถคันหน้าสีเดิมแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันไม่เคยทำสีแปลว่าไม่เคยโดนหน้านะครับ ให้เราสบายใจได้เลยแล้วก็มองเข้ามาครับ ตามซอกเห็นไหมครับตามพื้น เขาเรียกตามตัวถังมันครับรอยองรอยอาร์คเห็นไหมครับ ดูให้รอบครับ ดู เห็นไหม เห็นชัดอยู่นะเห็นไหมครับ มองเสาข้างคานข้างเป็นไง สวยไหม มาน้องมาน้ำ ดูข้างบนบ้างครับติ๊กเกอร์ต้องอยู่นะครับพวกนี้รอยอาร์คพวกนี้กลมๆต้องอยู่ ติ๊กเกอร์เหมือนเดิม เรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับรถคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับเป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะปี 06 นะครับปีสุดท้ายแล้วก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 198,000 เท่านั้นนะครับขายถูกมากแต่ผมขายสดนะใครสนใจโทรมาได้นะครับที่ 0894050222 นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ คันต่อไปคันนี้นะครับเป็น Nissan Frontier นะครับเครื่อง 2.7 นะเป็นแคปนะครับแม็กหล่อมากเลยยางใหม่ เดี๋ยวเราดูรอบคันก่อนเคาะ รถได้บางนะครับ ได้บาง ดูท้ายครับสวย เดี๋ยวเปิดฝาท้ายหน่อย ปุ๊บ ดูนะครับรอยองรอยอาร์คเห็นไหมครับ มีหมดครับ เห็นไหม ถึงจะเก่าแต่ก็มีรอยอาร์คนะครับ ปิดปุ๊บดูต่อ เคาะครับ ได้ยินเสียงไหมเอาหูฟังมาฟังนะครับ จะได้ยินชัดเลยสำหรับคนที่ฟังเสียงเป็นนะครับผมจะเคาะให้ฟังหมดนะครับ ดูแยะ แม็กสวยเลยเป็นแม็กดีแม็กตัวใหม่นะครับ ยางใช้ได้อีกนาน ข้างหน้าเป็นไง มาดูหลังคานะครับ รถเก่าเนี่ยส่วนมากหลังคาชอบผุนะครับดูคันนี้ครับ ไม่มีผุนะสวยเลย ได้บางด้วยฟังเสียง เห็นไหมครับหลังคาบางๆเลย หลังคาบางคือหลังคาไม่ทำสีนะครับไม่ทำสีคือไม่ได้คว่ำครับเดี๋ยวมาดูภายในฟอนเทียคันนี้กันหน่อยนะครับ ฟอนเทียส่วนมากภายในจะสวยนะครับเพราะเขาเป็นสีครีมมาจากโรงงานเลยนะครับ โอเคนะครับหลังคาเห็นไหมครับสวยงาม มาดูแคปหลังบ้างนะครับ แคปหลังเป็นไง สะอาดดีนะครับ สวย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ฟอนเทียคันนี้กันบ้างนะครับ รถคันนี้เป็นปี 04 นะครับแต่เราลองดู คันหน้าเป็นไงครับ ถึงรถจะปีเก่าแต่เก่าตามสภาพนะครับไม่มีชนเห็นไหมครับมองใกล้ๆเห็นไหมครับ นะมีตัวเลขพวกนี้ปั๊มนะครับเป็นคานเดิมนะ ไอตัวนี้เขาติดสติกเกอร์อะไรก็ แล้วแต่เจ้าของเก่าเขาครับแต่ มันเดิมครับเพจเพจยังมีอยู่เห็นไหมครับ รถเก่าขนาดนี้แต่ว่าเพจเพจยังอยู่ครบหมดเห็นไหมครับดูที่ตัวถัง ไม่มีการเคาะหรือตีมานะครับรถมันได้เดิมผมบอกให้ถึงปีเก่าแต่ได้เดิมทุกชิ้นครับ สวยเลยคันนี้ เครื่อง 2.7 นะครับ คันนี้เป็นปั๊มสายนะปั๊มสายธรรมดานะครับไม่ต้องห่วงนะดูด้านบนฝากระโปรงบ้างครับเห็นไหมรอยกลมนะครับ กลมต้องกลมนะกลมตรงนี้บางทีเขาตีกลับมาใหม่ถ้าชนเนี่ยมันจะไม่กลมนะครับ รอยอาร์คนี่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเราต้องดูนะครับ พวกนี้จะช่วยประกอบการตัดสินใจเราได้ติ๊กเกอร์เห็นไหม อยู่ครบครับ สวยเลยรอยขันมีไหม <laughs> ไม่มีรถมันได้เดิมอะครับผมบอกให้เลยว่ารถคันนี้เครื่องช่วงล่างเกียร์ดีมากนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นนิสสันฟอนเทียนะครับเครื่อง 2.7 ดีเซลนะครับปี 04 นะเป็นปีใหม่มากนะครับรถคันนี้แถมแม็กยางยังใหม่มากนะครับใช้ไปอีกยาวเลยนะครับใครสนใจนะครับรถคันนี้ผมขายอยู่ที่ 128,000 เท่านั้นนะครับ รถพร้อมใช้เลยเครื่องเกียร์ดีมากนะครับใครสนใจโทรที่ 0894050222 นะครับสำหรับใครที่เล็งคันนี้อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาลดราคาให้ถูกไปกว่าเดิมอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันนะครับ สวยมากเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ สวยงามเลยปี 04 นะเป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานด้วยนะ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน ลองเคาะดูครับ รถได้บางบอกให้ไม่มีหนาหรอกครับไม่ต้องห่วง ดูรอบคัน เปิดฝาท้ายดูหน่อย ไงบ้างหมุดเหมิดอยู่ไหม เห็นไหมครับหมุด2ตัวนี้ครับที่พูดถึง ลองดูเลยใครมองไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยววิดีโอมันยาวเกิน ปึ๊บ ดูต่อครับ รอบคัน เคาะดูบางๆครับ บางทุกชิ้นรอบคันเลย มาดูหลังคาหน่อยเป็นไงบ้างหลังคาตะขงตะเข็บ ขอบหลังคาสนิมขึ้นหรือเปล่าผุไหมไม่มีนะครับ รถสวยแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องพวกนี้ผมดูมาให้หมดแล้ว นะหลังคาบางๆนะครับเสียงแบบนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีทำสีหลังคาครับมาดูรอยอาร์คหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมีครบนะครับสำหรับบางคันที่ผมไม่ได้เปิดนี่ไม่ได้หมกเม็ดครับเพียงแต่ลืมครับ ก่อนซื้อเรามาดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรับรองว่ามีทุกคันนะไม่ต้องห่วงเรื่องตัวนี้ มาดูภายใน D-Max คันนี้กันนะครับ ผมว่าคันนี้เป็นคันหนึ่งนะครับที่ภายในสวยมากนะครับ ลองดูครับผมให้ดูละเอียดละเอียดช้าๆเลย ผมมาลงพวงมาลัยเห็นไหมครับสะอาด เห็นเบาะไหมครับ เบาะหนังสวยคอนโซลกลาง ไม่มีแตกหักนะครับเบาะสวย ดูพรมนะครับเห็นไหมสะอาดนะครับรถคันนี้หลังคาเป็นไง นี่มันสะอาดมากผมบอกเลยอันนี้สะอาดจริงๆเดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ แคบหลังเป็นไงบ้าง แคบหลังก็สวยครับเจ้าของเก่าเขารักษาดีมากนะครับรถคันนี้ <coughs> เรามาดูเครื่องยนต์ D-Max คันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 DI Turbo นะครับ เดี๋ยวมาดูคันหน้าก่อนเหมือนเดิมครับ เปิดมาต้องดูคันหน้าก่อนเลย หมุดสีดำแผ่นเรียบสวยนะครับแผ่นเพจสวยงามนี่ เป็นไงคานเดิมมีรอยพวกนี้เหมือนที่บอกกับทุกคลิปครับรอยพวกนี้มันเกิดจากตัวนี้เสียดสีทุกวันครับถ้ารอยพวกนี้หายแปลว่าคานหน้าทำสีนะครับอาจจะโดนมานะครับ ดูเสา สวย โครงสร้างต่างๆนะครับ สวยมากรถคันนี้ ดูพื้นเห็นไหมครับพื้นตัวถัง เป็น ABS นะครับตัวนี้คือปั๊ม ABS สวยงามรถคันนี้ ข้างบนครับรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบสติกเกอร์อยู่หมดนะครับ สวย สำหรับรถคันนี้นะครับคราวก่อนเนี่ยผมเคยลงไปแล้วนะครับ 218,000 แต่วันนี้นะครับเราเห็นกันอยู่ว่ารถมันสวยนะครับวันนี้ผมจะมาลดราคาให้นะครับลดไป10,000เลยนะครับเหลือ 208,000 พอ ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้นะครับ 0894050202 นะครับ รถคันนี้ขายสดเท่านั้นนะเต็นท์เป้รถสวยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับสวัสดีครับ